ด้านหลังด้านข้างพี่แป๊ะเนี่ย
อืม
ใช่ไหม
อะไรอ่ะ
มนุษย์ต่างดาวมะนาวต่างดุษ
ผี ผีกองกอยหรือไง
ET อะ <laughs>
เออ
เขามองกันออกนอกโลกพี่ไปเรื่องผีไหม นี่ล่าสุดนี่ภาพนี้ได้มาจากหมอปลายพรายกระซิบนะฮะโพสต์ภาพ
อืม
แหมแล้วอยู่ตั้งนานไม่โพสต์นะ พอช่วงนี้เขาคุยกันเรื่องของ
มันต้องรอกระแสก่อน มันต้องรอก่อน
<laughs> ช่วงนี้เขาคุยกันเรื่องของ UFO
เออใช่ใช่ใช่
เขาเพิ่งลงมาที่พื้นดินหรือเปล่า
ไม่นี่เขาบอกว่าถ่ายไว้10 ปีแล้ว
เอ้าจริงดิ
ภาพถ่ายตั้งแต่สมัยนู่นอ่ะ อยู่ที่เขาบอกไปที่ป่าที่ประเทศออสเตรเลียเมื่อประมาณ10 ปีที่แล้ว
โอ้โหแล้วยังไม่ลบอีกเหรอภาพ10 ปีแล้ว
อยู่ใน memory
เหรอ
ทีนี้ไม่รู้เหมือนกันทีนี้หมอปลายบอกว่าเนี่ยใครไม่เชื่อแต่เราเชื่อถ่ายเองกับมือเมื่อ10 กว่าปีที่ผ่านมาที่ออสเตรเลียค่ะ ตอนนั้นเนี่ยกล้องคือแบบเด็กน้อยมากแต่ได้รูปนี้มาก็คือประทับใจที่สุดนะคะ บอกว่าอย่าคิดว่าทั้งกาแล็กซี่เนี่ยมีแค่มนุษย์อย่างพวกเรา พวกเขาที่มาเที่ยวเนี่ยอาจจะมองว่าเราเนี่ยเป็นสัตว์ประหลาดล้าหลังกว่าพวกเขาก็ได้
อืม
ดูสารคดีต่างประเทศเยอะๆแฟ้มลับคดีประธานาธิบดีก็มีเปิดหูเปิดตาเปิดใจอย่าคิดว่าเราเก่งสุดทั้งจักรวาลมีแค่เราอย่าดูถูกคนอื่นถ้าคุณยังไม่เคยอ่านหนังสือทั้งหมดทุกเล่มที่มีบนโลกใบนี้เชื่อเถอะว่ามนุษย์ต่างดาวมีจริงแล้วก็โพสต์ภาพนี้
อืม
ลักษณะก็คือเป็นแสงสีม่วง
อืม
มีลักษณะคล้ายๆกับร่างของมนุษย์ต่างดาว
มีหัวมีคอมีตัวอะไรอย่างเงี้ยนะ
เหมือนเอเลี่ยนอ่ะ
อืม
ไม่ใช่เหมือนเอเลี่ยนดิ ตัวอะไรนะ
ET
อะ
ET
ตัว ET ใช่ไหม
อืม
ET
ตัว ET ถ้าเอเลี่ยนในปากยาวๆหัวยาวๆทีนี้ ภาพนี้นะครับเอาจริงๆนะคนที่เชื่อก็มีนะ
อืม
อืม
คนที่เชื่อเรื่องมนุษย์ต่างดาวเนี่ยเขาก็มี เขาก็บอกโอ้โห
อะไร
น่าจะบางคนก็แซวบอกว่าเนี่ย มายืนอยู่ตรงหน้าเนี่ยน่าจะเข้าไป shake hand ซะเลย
เออ
โอ้โห
ขอจับมือด้วย
ถ่ายอย่างเดียวได้ไง
นานๆมาเจอกันทีนึงอะไรอย่างเงี้ย
เออ รู้อย่างเงี้ยในเวลากลางวันก็เดินไปหาแล้ว
นี่บอกถ่ายใกล้ขนาดนี้ไม่เดินเข้าไปขอ shake hand ซะเลยล่ะอะไรทำนองนี้นะ
เออ
ฮะ
ครับบางคนบอก ขนลุกมากๆค่ะขอตัวไปห้องน้ำ
โอ้ <laughs> ไม่เกี่ยวกัน
เออทำไม ปวดท้องสิอย่างนั้นน่ะ
หลายคนนะบางคนก็เข้าไปแซวนะครับบอกว่าจะพิมพ์คำว่าสาธุก็ไม่แน่ใจว่า
ว่าเอะว่าตัวเขาเป็นนับถือศาสนาพุทธหรือเปล่า
ครับทีนี้คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้มีผู้เชี่ยวชาญคุณก๊อฟเจ้าของ เฟซบุ๊ก ก๊อฟมาเยือน คุณก๊อฟกันตพัฒน์ พฤกษ์ธรรมมูลซึ่งเป็น creator สายถ่ายภาพมีคนติดตามล้านกว่าคนนะครับ
อ๋อยงรู้จักอยู่ติดตามเขาอยู่
เขาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของการถ่ายภาพการใช้กล้องอะไรพวกนี้
ถ่ายภาพ อืมอืมอืม
เขาบอกว่าอันนี้มันไม่ใช่เอเลี่ยนไม่ใช่มนุษย์ต่างดาวนะมันคือแสงแฟลร์ต่างหากโดยอธิบายว่าอันนี้คือแสงแฟลร์ครับเกิดขึ้นได้ครับเวลาที่มีการถ่ายย้อนแสงจัดๆคุณลองเอาไฟฉายเนี่ยส่องมือถือดูก็ได้นะครับ
อืม
โดยทางก๊อฟมาเยือนเองก็บอกว่าเนี่ยตัวเขา ก็มีความเชื่อนะว่าอาจจะมีเอเลี่ยนมนุษย์ต่างดาวอะไรเนี่ยอาจจะมีจริงก็ได้แต่ภาพที่หมอปลายเอามาโพสต์เนี่ยอันนี้ยืนยันว่าไม่ใช่
อืม
คนที่อยู่ในวงการถ่ายภาพเนี่ยเขารู้ดีเขาเรียกว่าแสงแฟลร์ ซึ่งคุณก๊อฟเองก็ได้มีการอธิบาย ทำคลิปอธิบายไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวดูหน่อย
ฉันเลยอยากรู้เลย
ก็ผมว่ามันเป็นไปได้นะว่าจะมีเอเลี่ยนอยู่นอกโลกในสิ่งที่เราไม่รู้จักนะครับ แต่ว่าเฉพาะรูปถ่ายรูปเนี่ยผมว่าจริงๆแล้วรูปนี้มันไม่ใช่เอเลี่ยนครับมันเป็นสิ่งที่ ตากล้องหรือคนที่ถ่ายรูปเนี่ยน่าจะรู้จักกันดีคือ lens flare นะครับ lens flare เนี่ยมันเป็นเอฟเฟกต์จากการที่แสง ที่มีความเข้มข้นสูงเนี่ยวิ่งเข้าชิ้นเลนส์นะครับแล้วสะท้อนในชิ้นเลนส์ทำให้เกิดเป็น สิ่งผิดปกติเขาเรียกว่า flare นะครับหลายๆคนก็ชอบหลายๆคนก็ไม่ชอบเพราะว่ามันเป็นเอฟเฟกต์ที่ไม่ได้มองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะเห็น lens flare ที่อยู่ตรงขอบตอนนี้ไหมครับพวกเนี้ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า lens flare หมดเลยนะครับ หรือว่าจะลองกับมือถือก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะ
มันต้องอย่างนี้นี่มันต้องอย่างนี้
สวัสดีครับ
ครับ
ทั้งเหตุทั้งผลเนี่ยมีเหตุมีผลมันต้องอย่างนี้ ไม่ใช่จะจับตับมันเรื่องของ
ก็เนี่ยเขาอธิบายให้ฟังว่าเวลาถ่ายย้อนแสงมากๆเนี่ยมันก็มีโอกาสเกิดลักษณะ
ก็ถูกแล้ว
ภาพอย่างที่เห็นผู้สื่อข่าวของเราครับหาภาพตัวอย่างที่มีการติดถ่ายแสงแฟลร์นะฮะ
ครับ
เดี๋ยวดูภาพตัวอย่างหน่อย มันก็จะมีลักษณะเป็นแสงม่วงๆนะครับ
อืม
ที่ปรากฏอยู่บนภาพอาจจะไม่ได้แบบเห็นเป็นรูปเป็นร่างเหมือนอย่างของหมอปลายนะ มันแล้วแต่จังหวะด้วย
อืม
อย่างของหมอปลายเมื่อสักครู่เนี่ยคือนอกจากจะ ย้อนแสงแล้วเนี่ย มันมีต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ยปกคลุมอยู่เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
มันก็อาจจะแบบมีแสงตกกระทบอะไรต่างๆออกมาเป็นภาพนี้
แต่โหมันก็เป็นดูเป็นทรงซะแบบสมมาตรเลยเนาะไอ้ข้างบนเนี่ยขาวๆข้างบนนั่นน่ะ
ครับ
flare ไอ้ข้างล่างนี่คือดูเป็นโอ้โหนี่คือทรงแบบ ทรง E.T. ของสตีเฟนสปีลเบิร์กเลยพี่
เหรอ
E.T. Go Home อ่ะ E.T. เพื่อนรักอ่ะ ทรงเดียวกันเลย
ข้างบนเนี่ยผมมองเป็นอะไรรู้ไหม
ครับ
ค่ะ
อะไรฮะ
ไม้กวาด
อืม
ข้างบนไฟฟ้า
คือ อย่างนี้แปลว่าสตีเฟนสปีลเบิร์กอ่ะเขาก็เคยเห็น E.T. ตัวจริงอ่ะเดี๋ยวเขาก็เลยแบบทำทรง E.T. ในหนังเขามาแบบนี้เลยเป๊ะเลย
เขาก็ทำจากจินตนาการนั่นแหละแหม
ไป
มา E.T.
นั่งนิ่งทำไมล่ะเหมือนกับอึ้งเหรอ
จิ้มหน่อยเลยจิ้มหน่อยเลย
อึ้งเหรอ
ว่า
โถไม่เคยดู E.T. เพื่อนรักอ่ะเขาจิ้มนิ้วกัน
โอ้โห
โถ
ไม่มันเก่ามากจำไม่ได้ หนังแบบโอ้โห
นานมาก
ตั้งแต่นานมากแล้วนะ
<laughs>
ตั้งแต่สมัยแบบ ซื้อจักรยาน BMX ใหม่ๆอ่ะ
เดี๋ยว คลาสสิกรุ่นคลาสสิก
ครับ